ผมนะครับ รับบทเป็นทิวครับ
เป็นทิวมึงอ่ะมึงอ่ะ
อ่ะเอ้างงแล้ว งงแล้ว
หยอกหยอกหยอก
โอเคคือฟอสอะรับบทเป็นอาร์คใช่ไหมแล้ว character เป็นยังไงบ้าง
character จะเป็นแบบว่าคนกวนๆนะ
คนกวนๆ
ใช่แต่ว่าต่างจากชีวิตจริงชีวิตจริงผมค่อนข้างเงียบ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
อ่ะแล้วพี่บุ๊กอะพี่บุ๊กอะเล่นเป็นอะไร
เล่นเป็นทิวครับผม
ทิว
ใช่ครับทิว
ทิวเป็นคนยังไงพี่
ก็จะเป็นคนเงียบๆเงียบๆเหมือนเราเนี่ยแหละฮะ
เงียบ เหมือนเลยแม้แตกต่างกันไหมหรือว่าเหมือนเลย
เหมือนเลย
เหมือนเลยเหรอ แล้วได้ข่าวว่าทั้งสองคนเนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเลย
แต่อนุบาลปะใช่
เอออนุบาลจริง
อันนี้คือเรื่องจริง
ไม่ไม่
ครับผม
จริงเหรอ
เรื่องจริงเลย รู้จักกันเพราะว่าขึ้นรถกลับบ้าน
รถกลับบ้านกัน
อ่า
บ้านอยู่ใกล้ๆกันเด็ก
เอาแล้วเรียนโรงเรียนที่เดียวกันเลยเหรอตอนเด็ก
ใช่ใช่ๆพระไทยครับพระไทยอุดมศึกษา
โรงเรียนอะไรครับน้องตอนนั้น ผัดไทย
ผัดไทยผัดไทย
เขาผัดไทยอุดมศึกษาแล้วผัดไทยอะไรผัดไทยกุ้งสด
แล้วตอนมา cast กันตกใจไหม
ตกใจ
รู้รู้ไหมว่าเป็นต้องมา cast ด้วยกัน
ไม่รู้คือตอนแรก
ไม่รู้เลยเหรอ
ผมนั่งอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
เออพี่นั่งอยู่ปุ๊บไอ้ฟอสเปิดประตูเข้ามาอ้าวฟอส
แล้วเราเราจำลองสถานการณ์ให้ดูหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นวันนั้น
ตอนนั้นเหรอตอนนั้นแบบรู้ว่าได้เรื่องนี้ใช่ป่ะ
ครับ
พี่เอกเขาก็แบบเอ้ยเดี๋ยวพามาเจอคู่เล่นนะตอนนั้นเป็นอย่างนี้
อันนี้ก็นั่งอยู่
นั่งอยู่นั่งอยู่
นั่งอยู่อย่างนี้
ผมก็
อันนี้โตพี่เอก
อ๋อมีภาพ
เอ้าเฮ้ยบุ๊กเฮ้ยไม่ต่อยกูต่อยเลยเหรอ
จริงไหมเนี่ยไม่ไม่แล้วแล้วแล้วคือจริงๆเป็นเพื่อนตั้งแต่เด็กแต่ว่าได้คุยกันมาตลอดไหมครับ
ไม่ครับ ไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่
แล้วเอาแล้วคุณเจอกันตอนอนุบาลคุณจำได้ไงว่าเฮ้ยคนนี้คือคนนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือแค่เห็นปุ๊บจำได้เลยว่าเราเคยนั่งรถด้วยกันตอนอนุบาล
ก็อนุบาลอยู่ด้วยกันใช่ไหมฮะโรงเรียนเดียวกัน มัธยมก็มาอยู่โรงเรียนเดียวกัน ใช่
พอรู้จักกันมานานรู้สึกว่ามันยากไหมตอนเล่นด้วยกันอ่ะ
จริงๆมันยากแค่ช่วงแรกนะสำหรับผมนะฮะเออช่วยแบบมันเขินๆกันนะด้วยความ
มันเขินๆ
ใช่จูบแรกเงี้ยมัน
อยากรู้จูบแรกรู้สึกไง
แบบเออตกตกใจนิดนึง
สรุปไอ้
น้องณนนท์
ทำไมอ่ะทำไมอะไรกับณนนท์
ณนนท์เขาเชี่ยวชาญ
เฮ้ยมีคนสะกิดมีคนสะกิด
เล่นเกมเก่งเล่นเกมเก่งอะไรเชี่ยวชาญ
ไม่ไม่ไม่แต่ณนนท์เนี่ยว่าอ่อนๆนะยังเก่งกว่ามิกนะ
อย่าว่าน้อง
อัฟโรหรือว่าชอบแบบใดมาแล้ว
หรือหยิกๆหรือตรง
คือวิกแต่ละทรงเนี่ยมันมีผลต่อการเหวี่ยงการแข่งขันของเรานะครับ คือบางอันเนี่ยมันก็จะไปได้ไกลลองดูพี่ว่าอันที่มันหนักเนี่ยเนี่ยไปได้ไกล
เหรอฮะ
มันมีน้ำหนักถ้าเบาเนี่ยไป
อันนี้น่าจะไปไม่ได้ไกล
พี่ว่าอันนี้ปิวปิวแล้วก็อยู่แค่ตรงนี้
ผมอันนี้แหละครับ
แล้วทำไมเลือกสีเขียวด้วย
สีเขียวมันเด่นดีครับ
อ๋อมันเด่นดีมันเห็นชัดดี
ๆพร้อมไหมน้อง
พร้อมแล้วครับ
กี่คะแนนดี
สักสักหกได้ไหมครับ
อ่า
สักหกเอางี้มึงเอาให้ได้สามก่อน
บอสให้กำลังใจเพื่อนหน่อย
สู้
พร้อมนะ
ครับผม
หนึ่งสองสามไป
เฮ้ย เฮ้ย
สำหรับบุ๊กก็ไม่แย่นะครับโดดตัวงอรับไปก่อนสองคะแนน
โอ้ย
เก่งมาก
คิดว่ามันจะไกลนะ
โอเคนะครับสรุปนะครับน้องบุ๊กนะครับได้สองคะแนน
อ่ะคนต่อไปคนที่สองมาเลย
ผมผมผม
มิกมามิกมาอ่ะมิกซิล
จะลองแบบผม
ตรงไหมล่ะผมตรงมันไกลไหมอยากรู้
ต้องน้ำหนักน้อย
ลองดิลองดิต้องลองต้องลอง
อันนี้นะอันนี้ฟูฟ่องสุดเลย
แต่ฟูก็มีสิทธิ์เพราะว่ามันยาวสุดมันมีสิทธิ์แบบเส้นผมมันข้ามไป
แน่จริงลองดิแน่จริงลองดิ
เออเอาเอา
ลองดิลองดิ
เอานี้เอานี้
คุณจะใช้เทคนิคอะไรครับมิกซิล
เมื่อกี้เขากระโดดใช่ไหมผมจะใช้วงสวิง
เป็นเน้นเป็นสายสะบัด
เป็นสายสะบัดผมรู้สึกว่าถ้าเราสวิงทางฟิสิกส์มันน่าจะไปได้อย่างนี้กว่า
ใช่ไหมทางฟิสิกส์ด้วย
ใช่ไหม
คำนวณเป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์
sine sine cos tan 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 sine sine cos
เออมาลองดูนะครับเขาจะใช้การสวิงนะครับเพื่อให้ไกลกว่าน้องบุ๊กไม่รู้ว่ามิกจะทำได้หรือไม่
เหมือนบาร์บี้เหมือนกันนะคะเนี่ย
เอ้ยสวยนะ
สวยเลย
น่ารักนะ
โอ้ย
ให้กล้องนิดนึง
เฮ้ยสวยว่ะผมยาวแล้วสวยเลยอะหน้าหวานเนาะถ้าพร้อมแล้ว ไป
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
แม่หลักฟิสิกส์ช่วยได้เยอะจริงๆเลยครับโก่งโค้งสวยงามนำบุ๊กไปแล้วล่ะครับ
สามนะสามนะเอามิกซิลสามคะแนนเอาคน
แต่ว่า
เอามาดิเอามามาดิมา
อย่ายอมเขาอย่ายอมเขา
เออเออมามา
ครั้งที่แล้วเนี่ยผมใช้เทคนิควงสวิงเออรอบนี้ผมจะใช้ projectile
มิกเอาจริงนะพี่เชียร์มิกอยู่
พี่เชียร์นนท์นะ
พร้อมนะมามิกหนึ่งสองสามไป
ไป
เฮ้ยจ้า
โอ้โหออกตัวท่าก็กินขาดแล้วเลยครับแม่ เป็นยังไงบ้างกับ projectile ของมิกผลงานน่าพอใจไหมนะ
มิกเทียนสองคะแนนสองคะแนนอ่าสองคะแนน
นี่ก็
ผมก็ไม่คิดว่ามันจะหล่น
พี่พี่อุตส่าห์เลือกมิก
แค่สามคะแนนแล้วก็ชนะแล้วเกมนี้
พี่บุ๊คครับให้กำลังใจฟอนหน่อย
ก็ดูจากหน่วยต้นนะครับ
นี่อันนี้
รู้จากเซฟ หน่วยก้านก็ชนะแน่นอนครับ
โอเคอาร์มและฟอสพร้อมนะครับ
มา
พี่ฟอสมีอะไรบอกพี่บุ๊ค
ใช้หมองใช้หมองให้เยอะ
โอ้โหไม่มีเลย
หลอกล่อหลอกล่อ
อามาดูกันนะครับ
มีแผนไหนเนี่ยไป
แต่
นะครับเปิดเกมมาสักพักคู่นี้ยังทำอะไรกันไม่ได้เลย เห็นทำอย่างเดียวก็คือเต้นกันสนุกเชียวโอ้ยเร็วเข้าคะแนนรออยู่เฮ้ย
ลองดึงนิดนึงดิเออดึงเออเออดึงนิดนึงดึงเออเอ็นไปเอ็นไป น้องนนท์เอ็นไป น้องนนท์เอ็นไปเออเออ อย่าอย่าขยับอย่าอย่าขยับอย่าขยับอ่าวันนี้ไปเออยกไปเรายกไป
เออแรงแรงแรงเลยแรงเลย
ภาพไม่ใช่เรายกไปยกไป
แย่แล้วล่ะครับฝั่งของบุ๊กร่วงไปแล้วครับตามรอยฟอสปะเนีย
นิ่งไว้
ครับเกมเริ่มสนุกแล้วล่ะตอนนี้พลังเริ่มมากันแล้วต้องอย่ายอม
ดึงไว้ดึงไว้เออดึงไว้
เออ
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งนิ่ง
เร็วเร็วเร็ว
ปวดนิ่งๆไว้เพื่อน
หมดเวลา ลมนี้
คู่นี้ก่อนเริ่มขอออกลีลาการเต้นเรียกความสนุกกันก่อนเลยครับแต่พอสักพักศึกครั้งนี้ชักสนุกดึงกันไปดันกันมาก็เป็นฝ่ายของบุ๊กที่ลูกปิงปองหล่นซะก่อนเอ๊ะทำไมหล่นเหมือนฟอสเลยอะนัดกันมาปันเนี้ย
Shoulder Shoulder Shoulder
และเชือกตอนนี้อยู่ที่อาร์มเป็นหลักแล้วครับมิกซ์จะสู้อาร์มได้ไหม
ดึงไป
เริ่มมีการกระตุกเชือกที่แรงขึ้นแล้วเลยครับเกมชักสนุกไม่มีใครยอมใครโอ้ย วัดกันที่หนึ่งลูกเท่านั้นแหละครับใครหล่นคือแพ้ไปเลยนะครับแม่ตื่นเต้นสุดๆ
กลัวกลัว ดึงเลยมิกดึงเลย
อาร์มเหมือนจะใช้แผนผ่อนแล้วดึงเลยครับ
ดึงไปเลยมิกดึงไปเลยเออกลัวมิกอย่ากลัวมิกอย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัวมิกอย่ากลัว
ส่วนมิกซ์ก็ไม่ยอมขอดึงกลับ
มิกกระชากมิกกระชากมิก มิกดึงไป มิกกระชากไป มิกกระชากเออเออมิกไปเออมิกไปเออเออมิกไป หัวหัวแพ้เลย
คู่นี้กินกันไม่ลงจริงๆนะครับ
เออมิก มิกลูกเดียวมิกเรียนนี่เออเออ เออเออเอาเลยมาเอาสิเอามา
ตอนนี้ทั้งสองดูเหมือนจะหมดแรงเลยครับแม่เราจึงให้ทั้งสองคนเนี่ยเปลี่ยนท่าเป็นชันเข่าบ้างเลยครับเอ้าถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันต่อ
เออเอาเลยเหรอเออเอาเลยมาเออเออมา
ลูกตัดสินเพียงหนึ่งลูกเท่านั้นครับสำหรับคู่นี้
มือมา
แม่ลองเอ็นซ้ายเอ็นขวาดูอ่ะเพื่ออะไรจะดีขึ้นนะนะ
move หน่อย
นะจริงจังใส่นะ
move หน่อย move หน่อย move หน่อย เออ เฮ้ย ฮึบเออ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 
เกมนี้ชัยชนะจะเป็นของใคร Perfect Man อย่างอาร์มหรือจะเป็นลูกตาที่ตั้งใจเล่นสุดๆ
มิกและบุ๊กนะครับผมยังไงบ้างนะครับมิกครับอาการน่าเป็นห่วงเหลือเกินนะครับยังไงมิกไหวไหม
กระจอก
หมายถึงว่าเขา
ผมนั่นแหละ
ตะกี้ผมแอบบอกเทคนิคไปแล้ว
บุ๊กล่ะเป็นไง
ต้องต้องบอกว่าตาแรกบุ๊กก็แพ้มาใช่ไหม
ครับผมตานี้ไม่แพ้แน่นอนครับ
มิกก็แพ้มา
อันนี้ต่างคนต่างแพ้
ต่างคนต่างแพ้
เหมือนสองคนที่บอบช้ำจากความรักมาเจอกัน
เจอกัน
ใช่ไหม
จะมีเพียงหนึ่งเดียวที่ดีขึ้น
มันรัดปะ
และอีกคนจะแพ้อย่างทุกข์ทรมาน
เอิร์ธมีอะไรอยากจะบอกมิกไหม
ผมมาคายตะขาบไว้แล้ว เพราะฉะนั้นน้องก็ต้องทำให้ดีที่สุดหรือเปล่า
ทายาทอสูรใช่ไหม
ใช่
ลองดูนะ
ฟอสจัดการไป
เน้นสร้างปรากฏการณ์นะเพื่อน
โอเคนะครับมาดูนะฮะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวนะฮะ ว่าใครนะฮะจะชนะและใครจะแพ้นะครับ ไป
ไปเอาละครับรอบของ loser มาแล้ว